ก็เดินเข้ามาตาม BTS มาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นซอยเป็นบ้านอย่างนี้นะ จะมีป้ายบอกทางตลอดเลยนะ ไม่ต้องกลัวหลงนะครับนี่ครับ เดินเข้าไปข้างใน ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผม Baby boy ครับ วันหยุดก็ มาหาอะไรกินเนาะตอนนี้อยู่ที่ ท่าน้ำนนทบุรีนะครับ พอดีมาเจอร้านอาหาร คาเฟ่อยู่ติด ริมน้ำอย่างนี้นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับ เนี่ยครับคนค่อนข้างเยอะนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้จองมานะ มีชั้นสองข้างบนด้วยนะไม่ได้ขึ้น ผมไม่ได้ขึ้นไป ร้านนี้ต้องจองล่วงหน้านะครับ ถ้าไม่ได้จองก็เข้ามาทานได้นะครับ เขาจัดที่นั่งให้อย่างดีเลย เนี่ยครับ ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรกั้นเลยนะ ไม่มีอะไรกั้นเลย ระวังตกนะครับ เนี่ยก็เป็น ท่าน้ำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เดินไปก็เสียวไปครับ กลัวตกน้ำครับ <laughs> ไม่มีอะไรกั้นเลยดูโหแล้ว บรรยากาศดีนะ เนี่ยครับ ก็แนะนำนะครับร้านนี้นะครับ มาทานกันได้ อร่อยครับกาแฟ ผมสั่งลาเต้แก้วหนึ่งอร่อยนะ อร่อยมากเลยเข้มข้น บรรยากาศด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แต่มันจะเข้ามา ซอยลึกหน่อยนะครับ มันจะอยู่ ทางเนี้ยเดินเข้ามา <laughs> ถ้าไม่รู้ทางจริงเข้ามาไม่ถูกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ ตาม BTS เข้ามา ครับ อร่อยครับ แล้วก็ สองมีแนะนำเมนูอีกเมนูนึงนะครับ อร่อย มันเป็นสับปะรดอ่ะ มันเป็นสับปะรดแล้ว มันมีคล้ายๆถั่วแดง อร่อยมาก เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ใต้คลิปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก็วันนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ